สวัสดีครับทุกๆท่านนะฮะตอนนี้พวกเราก็ ยังอยู่ในวัดนะครับระวังรอทีมงาน นะครับไปซื้อประตูเดี๋ยวเราจะมาทำงานช่วยที่วัดเล็กๆน้อยๆนะฮะทุกคน นะครับ นี่คือการปักธงใช่ไหม
ใช
ปักธงรบนะโดยเบาเก้า
่
คงบุญกฐิน
จะขุด สี่มุมป่ะ
เอาคนละมุมไปเลย
สี่มุมก่อน
เอาคนละมุม
สี่คนพอดี
เออ
สี่มุม
อ่า
สี่มุม
เลือกใครเลือกก่อนได้ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าก็เลือกก่อนได้ก่อน
ใครเลือกก่อนขุดก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่มีจอบอยู่สองอัน
เสียมเสียม
บอกเขากำลังไปเอาอยู่
เสียม
ใช้ปักลักจะได้นี่บ่
เออแล้วแต่เลือกเอามักตัวไหนเลือกเอาตัวนั้น
โอเค
มันคือแข็งเนี่ยทาง
คือกันนะ
แข่งแข่งเอาน้ำใส่ก่อน
แข็งเนอะ
มันมีก้อนหิน
ทำถ้ามันโดนก้อนหินก็ย้ายเราสิ เพราะว่าย้ายออกก็ได้ย้ายลุมไม้ก็ได้ครับ
ปักดีๆเลย จะล่มใส่เขาได้บ่
บ่อนย้ายมันเนี่ยมันคือเป็นหินไม่เนี่ยนะเนี่ยก้อนหินไปเนี่ย
อย่ามัน
เห็นแห่บ่
เออ
เดี๋ยวรอทีมงานขุดก่อนเนาะเพราะว่าเสียมมีแค่สองอันนะ
อืม
เดี๋ยวก็สลับสับเปลี่ยนกันขุด
อืม
หึเจออะไรพี่เอกเจออีปูเหรอ
ตัวปักง่ายเลย
เหรอ
ซ้ำพี่คุณนะ
มันแมนบอก
ได้อยู่ อย่าได้เสียมจกด้วยเนาะ
ฮะ
อย่าได้เสียมจกด้วย
มันใหญ่โพดเสียบโจ
เสียมโจกมันก็หลวมเลย <laughs> มันหลวม
หลุมนะมันจะใหญ่โพด
ต้องเอาแสลงอ่ะ
อืม
ขุดทั้งหมดสี่มุมเนาะสี่หลุม
โดนแต่กองบนไปนอนได้ว่าอยู่บ่
ก็ทำงานฆ่าเวลานะ
ปลา
มือได้บุญนี่
มีอะไรก็ทำไปก่อน
ฮะ
แต่กองบนไปบ่ ปลา
ปลา
ยี่สิบสามยี่สิบสี่
ตั้งหน้าวะ
ยี่สิบสี่ปลาเลยเนาะ
ลองเอาใส่ดูก่อน
ยังไม่ได้ตัวนี้ แค่จิ้มลิ้มเอง
แล้วก็ปลาเลยระบงละจ้างระบงอ่ะ
โอ้มีระวงพร้อมบ่
ได้เลยมั้ง
มีระวงชาวบ้านบ่ โอ้มาฟ้อนระวงชาวบ้านบ่ มีบ่
ย้อนยุทธเขาจ้างมาเจนาแก้พูด
บ่ มือใด
วันที่ยี่สิบสี่ตอนแรกวันที่ยี่สิบสี่
แรงยี่สิบสี่
ครับ
ฮะได้ปะ
วันที่ยี่สิบห้าทอดถวายกฐิน
ลงท่านนี่มีมือใด
ดูหลุมพี่เอกก่อน
วัน วันที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าได้นะพี่ว่านะ
เหมือนจะได้นะ
เอาประมาณไหนอะหลุมหลุม
อ่าประมาณนั้นก็ได้ละได้ละทมเลย
ได้เนาะ โอเค
ทำเซ่เดี๋ยวครับเอา
โอ้เรามาเต้นระวงชาวบ้านปอน
เหรอ
อืม
เดี๋ยวชาวบ้านตกงานแล้วนะ
ฮะ เอ้า
ฮะเงินบาทใส่ด้วย
ไม่มีครับผมไม่มีสักบาท
ฮามี
ใครมีเงินเอาเงินใส่ใส่ด้วย
บาทไม่รู้
อย่างเจ๊นะ
เจ๊
我讲เจ๊
เจ๊เจ๊เอา
那你那个
ครับครับครับ
嗯，
เอาเอา
那这个不
มัม
嗯，
บอลุ่มเนาะ
这个那个国家哎，
นั่นแหละแค่นั้น
ได้เลยเนาะ
มันเป็นไร
ผมเอาไปหลุมนู้นต่อ
อ่ะ โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่งธง นะทุกคนหนึ่งธง นะทางโน้นก็กำลังจะจะได้กัน อันนี้หลุมเบาเก้าได้แล้วบ่
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
เอาฝั่งนั้นอะเอาฝั่งนั้นอะกระทุงลง
เอาเลย กระทุ้งลง เออเออ
ไอ้มีพระโจ้นั่นน่ะ ฮะ
ฝั่งนี้ด้วย เอาทุบลงไปเออ
ยันมันตื้นนะนะเอาไม้นี้ตัด
ปักธงเลย ปักธงมีเงินเรียนอยู่บ่ปอน
ยังบ่มีเลยยังบ่ได้กด
เอาเรียนบาทใส่ก้นลุม พอเกิดชาติหน้าเราจะได้ พอคุมทรัพย์คุมทอง
พี่ถ้าแบบผมเอาสายรักชาติหน้าเกิดมารวยนี่
เอาทุบลงไปด้วยเหรอ
อืม
ผมจะใส่สัก
ถ้ามีก็ใส่
ผมไม่มี
ไม่มีสักบาทเลยตอนนี้
อ่ะ ทุกคนตอนนี้ก็ได้สองหลุมเนาะน้องก้าวก็ได้ไปแล้วธงธงก้าวเป็นรูปอะไรอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลงฝั่งโน้นต่อนะ นี่สีธงก็จะ
เป็นรูป สีขาวใช่ไหม ส่วนผมก็จะเป็นผ้าขาวม้า
มามา
ก็สวยอยู่นะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูของ กัปตันนะทุกท่านว่า อ่า ได้ ได้ เอ้ยขุดหลุมเนาะจะไปขุดหลุมนะไม่ใช่ได้ขออภัยนี่เหลือธงอีกสองอันได้ ทำการขุดหลุมก่อนนะฮะ
อย่าส่องถึงมาล่ะ
เป็นตาขุดยากเนาะมันเป็นแบบหินแห่
อืม เดี๋ยวพี่เลือกให้ ไอเอาสีไหนไอ
สี
สีขาวอ่ะก่อน สีขาว จัดสีขาว
เออ ก็บอกกี่เอาสนีก็รออยู่ดีมีแห้งสนี
โอ้ เนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่น้องปอนก็จัดมานะครับทรงสีขาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูกลูกมันต้องขุด เดี๋ยวพ่อจะเอาค้อนทุบก่อน
ค้อนทุบบ่
พ่อจะไปเอาก้อนทุบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้นั่นแหละ
อ๋อ
เอาค้อนทุบก่อน
ขุดโลล่ะ
คุณรถ
ขอทุบทหักเลยอ่ะ
ค้อนทุบไม่ต้องขุดไม่ได้ทำมัดใส่ลวดเอา
เออเออ
รอสักครู่นะ
ครับครับขุดขุดขุดไปท่านั่นแหละเดี๋ยวก็เอาค้อนทุบทีหลังมัดเสริมเลยให้แน่น
ทราบพลังคำว่า
ตอกหลักเนาะ
เนาะพ่ออืม
ตอกลัก
เอ็งตอกหลักเสริมให้แน่น
พ่อกลัวเหนื่อยก็เลยไม่ให้ขุด
เออ
พ่อกลัวทีมงานเราเหนื่อยนะ
<laughs> เออ
น้องไอ้สีลาย สีขาว สีขาว
ไหน
ฮะ
นี่เหรอ เออ ไอบอกว่าเอาสีขาว
มุมเลยวะนะ
อ๋อสีขาวก็สวยอยู่
น้องเอิร์ธขุดขุดหลุมโน้นเลย
เอาพี่เอิร์ธไปเลยอีกหลุมหนึ่งครับ
โน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น ได้เปล่า
มันสูงมันสูงต่ำบ่เท่ากันเนาะ
เกี่ยวแล้วตัวสูงก็สูงนะอย่ามันนะ
ตัด บ่ยามันบ่
อย่ามัน
อ๋อ
คนละหลุมคนละหลุม นี่ของเอิร์ธก็ได้เป็นสีเขียวนะคะทุกคน
เออเออ เออ
โอ๊ยไอ้ก้าเอากล้องหน่อย
งั้นเอิร์ธก็เหลือผ้าขาวม้าสีเขียวนะ
ไปเดี๋ยวน้องเอิร์ธต่อ
นะ
ใช่เอามา
กะเอาไอ้หำ
ตรงนี้
กะตรงๆกันสองฝั่งแล้วก็จัดไป
ขุดรถบันและบันบนแน่นเดี๋ยวจะเอาล็อก
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอ
ลักตอกใส่
ต่ออีกเนาะ
จบเพียงแค่นี้ค่ะ
ต่างหาก
เออแม่นอยู่ดอก
มันจึงนั่น
อืม
เราขุดวางไว้ก่อน
เดี๋ยวค่อยเสริมความแน่นอีกทีนึง
เออ อึ๊บเอ้ย
อ่าระวังทำความดีส้ม
ขอบคุณค่ะ
โอ้ได้ส้ม
ต้องหารกันใช่ไหม
ได้ส้มตั้งหนึ่งลูก
หนึ่งลูกห่างกัน
เอาปกก่อนเอาปกก่อน เอาปกไม่ใช่ปกคลิป พูดไป เฮ้ย เฮ้ย แข็งไหมแข็งมือ
อย่าอย่ามันออกไปไกลดินจะ
กระตุ้นกระตุ้นกระตุ้น
เดี๋ยวมันจะไม่มีดินถม
กระตุ้นกระตุ้นเอิร์ธหน่อยนะทุกคน
นึกถึงหน้าคนที่หักอกเขาไว้
อ่ะ โอเคฮะทุกท่านตอนนี้กัปตันกับเอิร์ธก็กำลังขุดนะฮะเร่งกันอยู่นะครับ
อีกมุมหนึ่งของเขาเรียกอะไร
อีก ก็คือมุม
พระธาตุเหรอ
พระธาตุ พระธาตุเจ้าอาวาสองค์เก่า
ตรงแรกเหรอ
องค์แรกของวัดเนี่ย
ไม่แม่ลองใส่
นะโอเค
ตื่นไปเปล่า
เดี๋ยวเขาตอกหลัก
เดี๋ยวเหรียญใส่ก่อน
น่าจะแบบน้องไอซ์เข้าไปจับแล้วก็รอแค่ตบ
นะ เหรียญใส่ก่อน เหรียญเรา
เปลี่ยนใส่ มีเอาเรื่องแล้ว
เสียงปุ๊บเลย
ได้จกไหมเมื่อกี้
ยังไม่ทันได้จุกเลยครับ
เดี๋ยวพี่จกให้ เสริมเล็กน้อย สวยแล้วเนี่ย
นางมาประตามันจะเมื่อพุทธเจอ
ในเหรียญเนี่ย
ฝั่งเงินฝั่งทอง
ฝากไปเอาแกะให้หน่อย
เพื่อนรัก ได้แป้งกับตาด้วย
เมมตก
ลองลองมีสมองไง
ใส่นี่มันกับกับเป็นอะไร
เหรียญสลึงก็ได้ ขอเป็นมีเหรียญอืมได้หมด
แต่ขี้ปนาอยู่อะไรเนี่ย
เมมก็ใส่ได้นะ
เมมก็ใส่ได้
หลักฐานเพียบเลยอยู่ในนี้
มาเลย
ใส่ไปแล้วเกิดชาติหน้าจำได้หมดใช่ไหม
มาเลย
เพราะใส่เมมไปด้วย
อ่าโอเคเอาโอ้สาธุสาธุ
ชาตินี้ขอให้ร่ำให้รวย
ยูทูบเบอร์
สาธุสาธุ ร่ำรวยร่ำรวย
ทำด้านไล่เด้อทำเด้อรออยู่
ไปทางใดจะได้แต่เงินแต่คำ
เนี่ยรอ
เปิดเน็ตมันเปิด เปิดปุ๊บ
อืม เอากระทุ้ง
มันไม่ถึงไวไฟ
เดี๋ยวพอเพิ่นเอาหลักมาเสริมยิ่งแน่นเลยทีนี้ อืมเอา
อันที่พ่อพ่อเพิ่นกำลังทำยิ่งสวยเลยลาย
ตามไม่เคยว่า
โอเคทุกท่าน คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ได้สามหลักเดี๋ยวรอน้องเอิร์ธก็จะครบสี่แล้วนะทุกคน
ไงเอิร์ธไหวเปล่าเอิร์ธ
ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม